เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาไหว้พระที่ Wat Saket ราชวรมหาวิหาร หรือภูเขาทองนะคะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถกันค่ะ เข้ามาในพระอุโบสถแล้วนะคะ มาไหว้พระพุทธมงคลชินสีวชิรมุนี เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิค่ะ ภายในพระอุโบสถนะคะ จิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปไหว้พระที่ภูเขาทองกันค่ะ ตุ๊กมาไหว้พระที่นี่วันธรรมดาช่วงกลางวัน คนเลยไม่เยอะค่ะ มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ การกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธปฏิมากรค่ะ ดีใจเลยค่ะ เห็นนักท่องเที่ยวมาไหว้พระมาเที่ยวที่ภูเขาทองค่ะ คนไทยนะคะเข้าฟรีนักท่องเที่ยวเสียค่าเข้า ห้าสิบ บาทค่ะ ขึ้นไปไหว้พระและพระบรมสารีริกธาตุด้านบนยอดภูเขาทองนะคะ จะต้องเดินขึ้นบันไดขั้นเล็กๆ ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้นค่ะ
อารมณ์
ที่นี่นะคะเปิด เจ็ดโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มค่ะ
สังเกตว่าตั้งอยู่ในที่จุดเดียวนั้น ทำไมบัดนั้นมีหลายอย่าง อาจจะตั้งอยู่ในจุดเดียวตามวิธีของอนุสติสิบก็ได้ อาจจะตั้งอยู่ในที่อนุสติในพุทธานุสติเป็นต้น
ระหว่างทางขึ้นไปบนภูเขาทองนะคะ ก็จะมีวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะ
หรือกสิณสิบ เดินไปตามกสิณสิบมีปฐวีกสิณเป็นต้น รวมไปสู่จุดเดียวได้ แล้วแต่ว่าวิธี เมื่ออยู่ที่จุดนั้น จึง แม้ท่านจะได้ยินได้ฟังว่า วิธีของพระตาย พระอนาคา
ตุ๊กมาช่วงกลางวันแดดก็จะร้อนหน่อยค่ะ
แต่ว่ามุ่งหมายที่จะพูดในที่นี้ มุ่งหมายถึงว่าเมื่อเข้าไปบวชแล้ว มีบุญมีกุศลติดมา เราจะสังเกตได้อย่างไร และสังเกตอย่างละเอียด จะต้องการใช้สติสัมปชัญญะ แต่ว่าเรื่องนี้ ก็ต้องทำขั้น พูดอย่างนี้แบ่งชั้นอีก เมื่อสามารถที่จะรวมจิตให้นิ่งอยู่ในที่เดียวได้เป็นเอกัคคตารมณ์ คือนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวได้ไม่มีอะไรมาทำให้หวั่นไหวได้ สูงสุดของอุปชา แต่นี่ก็พูดวนไปอีก ที่พูดเข้าแทรกอย่างนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้ ท่านได้ทราบว่า แบ่งกันจริงว่าขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสุด แต่เวลาปฏิบัติก็ไม่มี อะไรที่จะไปทำเป็น ตนเอง เพราะเป็นภาวะแห่งความ รู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตในเวลานั้น แม้แต่กสิณสิบก็เหมือนกัน หรืออสุภสิบ กสิณสิบอสุภสิบอสุภสิบ
ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ชมวิวสวยๆกันค่ะ
เคลื่อนไหวไปที่ไหนก็ตามแต่ว่าสามารถที่จะขึ้นไปนั่นเอง อย่างนี้ อาญา
ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ภายในพระบรมบรรพตมีพระประธานคือพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชร บรมไตรโลกนาถ เป็นพระพุทธรูปปางทรงเครื่องจักรพรรดิสีทอง ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าค่ะ ไหว้พระบทสวดมหาจักรพรรดิค่ะ ทางขึ้นไปพระเจดีย์สีทองด้านบนค่ะ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ก็มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ บนนี้นะคะสามารถชมวิวกรุงเทพได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ มาทำบุญนะคะ แล้วก็เขียนชื่อตัวเราเองและครอบครัวบนผ้าแดงค่ะ แล้วเขาก็จะมีพิธีห่มผ้าแดงภูเขาทองค่ะ ซึ่งเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานเลยค่ะ ตามความเชื่อนะคะ จะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนานาประการค่ะ อีกจุดหนึ่งเลยนะคะที่ห้ามพลาดคือสะดือเมืองค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางเมืองและมีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ตามความเชื่อนะคะ หากใครยังไม่พบเจอต่อความมั่นคง ความสำเร็จ ก็สามารถมาขอพรได้ที่นี่ค่ะ รวมถึงใครที่ต้องการขายที่ดิน บ้าน มาขอพรที่นี่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านข้างก็จะมีหมุดโฉนดที่ดินสะดือประเทศค่ะ ไหว้พระด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เดินลงไปด้านล่างค่ะ ไปไหว้หลวงพ่อโตกันต่อเลยค่ะ
หยิบมา กล่าวให้เห็นว่าการพูดนั้นขึ้นอยู่กับการฟัง ถึงเรื่องการ บวชการพูด การพูดก็คือวาจานั่นเอง สุจริตเป็นคำพูดที่ดี พูดไปแล้ว ไม่เป็นคำหยาบคายไม่เป็นคำหยาบโลน ไม่เป็นคำที่ไม่เหมาะไม่สม
ทางขึ้นกับทางลงที่นี่คนละทางกันค่ะตอนแรกว่าจะแวะลงมาซื้อเครื่องดื่ม
สำหรับปัจจุบันก็คือเรื่อง การพูด
เพราะว่าตอนขาขึ้นจะมีร้านกาแฟขายอยู่ค่ะ ไปค่ะ ทางไปนมัสการหลวงพ่อโตค่ะ ก่อนกลับนะคะ ก็มาไหว้ขอพรหลวงพ่อโตกันค่ะ